เลย ยู จี Phone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเลียวบอยก็จะไปสอนหาผ้าคลุมหนวดขาวในเกม Blox Fruits นะครับ ซึ่งการจะหามันเนี่ยไม่ยากเลยครับผม แต่การจะได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ดวงในระดับหนึ่ง และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการจะได้มานะครับ ก็ขออธิบายสรรพคุณของเจ้าผ้าคลุมหนวดขาวกันสักนิดนึงก่อนละกันนะครับ เจ้าผ้าคลุมนี้เป็นหนึ่งในผ้าคลุมที่ดีมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นคนใดก็ตามที่เล่นสายโจมตีระยะประชิด นั่นก็เพราะว่าเจ้าผ้าคลุมเนี่ยมีเอฟเฟกต์นะครับในการบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม melee damage ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบหรือจะอะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับผม มันก็จะบวก damage ให้รวมถึงผลแสงด้วยนะครับ ที่มันมีหอกออกมาให้ใช้ใช่ไหม ทีนี้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งของมันก็คือเรื่องของการบวก Energy ตอนนี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมครับ เพราะผมถอดออกเนี่ยก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งมันดีมากๆครับ ใครที่ไม่ได้อัพสายโจมตีระยะประชิดมาเห็นไหม ก็จะมี Energy น้อยแบบผม แต่พอใส่เข้าไปเนี่ยเห็นปะครับ มันบวก สองร้อย ซึ่งมันดีมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ เอาจริงๆต่อให้เล่นไปไกลแล้วนะครับผ้าคลุมหนวดขาวมันก็ยังดูดีและดูเท่อยู่นะครับผม เพราะมันดูแพงซะเหลือเกินนะครับ ส่วนการจะไปหาวิธี อ่า ไม่ใช่การจะไปหาวิธีสิ การจะไปหาผ้าคลุมหนวดขาวเนี่ยเราก็ต้องมาตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครยังเวลน้อยอยู่ให้มารับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่เลย เวล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เพราะเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาด้วยนะครับ สี่แสน ตอนเนี้ยผมตีไปเยอะไง เห็นไหม ตีมาจน สองร้อย แล้วกว่าจะได้นะครับ ซึ่งโอกาสจะ drop เนี่ยมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะตีแล้วได้เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าใครเลือดเยอะเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะ แต่ผมเลือดน้อย ผมก็จะใช้ trick อย่างนี้นะครับ แล้วก็ spam skill ใส่มัน เพราะไม่งั้นผม <laughs> ผมไม่รอดแน่ครับ นี่ก็จะไม่รอดแล้ว อื้อ แล้วก็ skill C อื้อ นี่ถ้าโดนเมื่อกี้ตาย โอเค ไม่ drop นะครับ อ่ะ ก็ตามที่บอกแหละนะครับผมว่ามันมีโอกาสที่จะ drop และไม่ drop ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องทำใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ใครที่มีบุญเยอะ ดวงดีอาจจะตีทีเดียวแล้วได้เลยนะครับ ใครบุญน้อยนะครับ ดวงไม่เยอะเหมือนผมเนี่ยก็อาจจะต้องตีหลายทีหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมเนี่ยต้องใช้เวลาตีมันทั้งหมดกี่ตัวนะครับ กว่าจะได้เจ้าผ้าคลุมหนวดขาวมา สนใจ Robux ฟรีหรือเปล่า แปดร้อยหนึ่ง Robux วันนี้มีมาแจก เพียงแค่ทำตามกติกาทุกคนได้แน่นอนง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Gaming Go ระบบภารกิจประจำวัน พวกเราสามารถรับเพชร Gaming Gold ทุกวันผ่านการทำภารกิจประจำวันได้ เพียงแค่ลงชื่อและเข้าดูคลิปสั้นๆ ก็ได้รับเพชรแล้ว เมื่อสะสมเพชรถึง เก้าร้อยหกสิบ เพชร ก็สามารถแลกเป็น แปดร้อยหนึ่ง Robux ได้ เร็วที่สุดแค่ทำภารกิจ สาม วัน ก็ได้รับ แปดร้อยหนึ่ง Robux แล้ว ทำไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับ Robux เรื่อยๆ กิจกรรมนี้จัดระยะยาวไม่ต้องกลัวสะสมเพชรไม่ทัน ระบบจับคู่เร็วเพียงแค่ ห้า วินาทีก็สามารถหาเพื่อนได้เลย เพราะ Gaming Go เป็น community เกมต่างๆ ที่มีผู้ใช้กว่าแสนคนมาเล่นเกมด้วยกัน
คุณครับเข้ามาเล่นกับผมเลยครับเข้ามาเล่นกับผมหน่อยครับ
และสามารถเร่งความเร็วเกมได้สำหรับใครที่เครื่องช้า เคลียร์ขยะง่ายๆ กดเลือกเกมเพื่อทำให้เกมเร็วขึ้น และเล่นเกมได้แบบไหลลื่นไม่มีสะดุดไปเลย ใครอยากได้ แปดร้อยหนึ่ง Robux ฟรี อยากเล่นเกมลื่นปื๊ดๆ อยากได้ตี้ประจำไปเล่นเกมด้วยกัน รีบไปดาวน์โหลดแอป Gaming Go ที่ Google Play หรือกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปก็ได้ ใช้แล้วชอบอย่าลืมให้ ห้า ดาวด้วยนะ ก็ตามสภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับ ผมเริ่มตีตอน เก้าโมงครึ่ง มัน drop ให้ผมตอนประมาณบ่ายสามโมง ซึ่งตีไปเยอะมาก และคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ยังไม่นับรวมกับที่บางครั้งผมเองก็ไม่ได้กดอัดไว้นะครับ เพราะบางทีมันก็เบื่อไง แถมตอนที่มัน drop ผ้าคลุมมาเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้กดอัดไว้นะครับ เพราะกะว่าแค่ตีเล่นๆ แต่ดันได้เฉยนะครับหรือไม่รู้เพราะว่ามันอาจจะแบบ เอ๊ะ เรียวบอยมันอัดคลิปนี่หว่า เลยไม่ drop ซะเลยแล้วกัน แต่พอไม่ได้อัดคลิปก็เลย drop ให้อะไรแบบนี้นะครับ มันก็อยู่ที่ดวงของคุณแล้วล่ะนะครับผม บางคนอาจจะตีตัวเดียวได้ก็มีนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงก็เอามาแชร์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุบุจุบุ